บ้านผีสิงค่ะ ไป let's go
ไปไปไป
ไปไป บ้านผีสิง ผีกี่โมง ไม่มันจะมืดไหมเนี่ย แคบมากแคบมากทุกคน รอไม่เลย จะเป็นลม
กูต่อยผีไปด้วย
ต่อยผี คือไม่ไหว เหนื่อยปะ ไม่ได้เหนื่อยอะไรเหนื่อยกิน เหนื่อยกินกูจะช็อกแล้วแต่ก่อนกูเป็นตังเม
ตีหัว
โอ้โห โอ้โห
ใครนี่ก็เลยหยิบรองเท้าอะไปตีตี นี่ ไม่ก็พี่ฟ้าต่อยผี ก็ไม่กูไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างหน้าแล้วมันมาชนอย่างเงี้ย
ต่อยผี
รองเท้าขึ้นมาฟาดฟาดอ่ะ